สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแจกโค้ดนะครับ ใน อี พี ที่ สี่ นะครับเรื่องการใช้ Line Messaging API นะครับในการแจ้งเตือนแจ้งเตือนแทน line notify นะครับ ใน อี พี สี่ นี้นะครับผมจะแชร์โค้ดหรือว่าให้สำเนาโค้ดเรื่องการแจ้งเหตุนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับจะต้องเท้าความนิดนึงนะครับผมได้ทำคลิปสอนนะครับ การสร้าง Line Messaging API เนี่ยนะครับมา สาม อี พี แล้วนะครับ ซึ่ง อี พี ที่หนึ่งเนี่ยก็จะสอนตั้งแต่การสร้าง line โอ เอ ขึ้นมานะครับมาเชื่อมเป็น เอ พี ไอ นะครับแล้วก็เอาเข้ากลุ่มยังไงสร้างกลุ่มยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครไม่เคยทำเลยนะครับจะต้องมาดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ก่อนนะครับจะได้เข้าใจว่าสเต็ปขั้นตอนมันมายังไงนะครับ เมื่อท่านดูครบ สาม อี พี แล้ว อี พี สี่ นี้ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่าท่านจะสามารถทำได้เองเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะเริ่มจากการเปิด Google ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมมี line แล้วนะครับจะมี line โอ เอ แล้วนะครับก็หรือว่า Line Bot เนี่ยนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่เว็บเลยนะครับก็คือ Developer นะครับ line เนาะนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการลงทะเบียนหรือว่า ล็อกอินนะครับคอนโซลเข้าไปใน line ของเราให้เรียบร้อยนะครับนี่ผมจะทำการล็อกอินนะครับเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเจอนะครับ line โอ เอ ที่เราสร้างขึ้นไว้นะครับในที่นี้ผมจะขอยกตัวอย่าง line ชื่อว่าน้องกะทิก็แล้วกันนะครับ ก็เปิด line น้องกะทิขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่ Messaging API นะครับอันนี้ผมจะมาเตรียมขั้นตอนไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเตรียม Messaging เอ พี ไอ ของน้องกะทิไว้แล้วนะครับผมก็จะแชร์นะครับ สำเนาเอกสารตรงนี้ไว้ที่ใต้คลิปสอนให้นะครับ ซึ่งเวลาท่านนะครับ เข้าไปตามลิงก์นะครับมันก็จะมีฟอร์มแบบสอบถามนิดหน่อยนะครับให้ท่านช่วยกดติดตามช่องให้หน่อย แล้วก็ช่วยดูคลิปให้หน่อยสักสามสิบวินาทีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอภิวัฒน์นะครับ แล้วท่านก็มากดทำสำเนานะครับ ทีนี้นี่คือหน้าตาของไฟล์ทำสำเนานะครับเมื่อเราสำเนามาได้แล้วนี่นะครับท่านก็จะได้ชีตมาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับท่านก็แค่ไปที่เมนูส่วนขยายนะครับ ไปที่แอปสคริปต์ จากนั้นก็จะเอาอะไรมากรอกนะครับแล้วก็ทำยังไงบ้างนะครับผมทำให้ง่ายๆสุดเลยก็คือท่านมาแก้ไขข้อมูลอยู่สามที่แค่นี้เองนะครับ หนึ่ง Access Token ของ Line Bot นะครับหรือว่า Line Messaging เอ พี ไอ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านก็จะต้องมาที่ Line Bot ของท่านนะครับ Messaging เอ พี ไอ ตรงนี้นะครับ ให้ท่านเลื่อนลงมาล่างสุดตรงนี้นะครับ มา Copy ตรงนี้นะครับนี่ Issue นะครับ พอเราได้ Access Token เสร็จนะครับ ก็เอามาใส่บรรทัดที่ หนึ่ง เลยนะครับ ลบตัว x สาม ตัวออกก่อน เนี่ยแบบนี้นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นอันที่สองโฟลเดอร์อ่ะโอเค ตรงนี้มันจะเกี่ยวกับการเก็บรูปภาพนะครับ ท่านจะต้องเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ ไปที่ Google Drive นะครับ Google Drive ของท่านเองนะครับ แล้วก็ไปสร้างนะครับโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งไปที่ใหม่ แล้วก็คลิกคำว่าโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ สมมติว่าผมจะตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกับระบบก็คือระบบแจ้งเหตุนะครับ ระบบแจ้งเหตุด้วย Line นะครับ Messaging เอ พี ไอ อ่าอันนี้คืออันนี้คือชื่อโฟลเดอร์เพื่อจะเอาไว้เก็บรูปภาพเนาะนะครับ ภาพถ่ายนะครับ ก็กดสร้างไปเลยนะครับ พอกดสร้างเสร็จนะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ทำการแชร์โฟลเดอร์นะครับ วิธีการแชร์ก็คลิกไปที่ สาม จุดนะครับ มาที่แชร์ แล้วก็กดแชร์ตรงนี้นะครับ จากนั้นเปลี่ยนจากจำกัดคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกทุกคนที่มีลิงก์นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปแค่นี้เองนะครับ ก็จะมีรูปคนอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ ก็คือแชร์แล้ว จากนั้นให้ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ เห็นรูปแบบนี้ แล้วก็มาคลิกด้านบนหนึ่งครั้งก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่ว่างให้แถบมันหายไปนะครับ กดเมาส์แช่ไว้ลากคลุมนะครับ มาจนถึงเลขหนึ่งนะครับ นี่นะครับโฟลเดอร์ s slash นี่ไม่ต้องเอานะครับ เอาแค่นี้พอคลิกขวาคัดลอกนะครับ คลิกขวาคัดลอก มาที่สคริปต์นะครับ มาบรรทัดที่สามเนี่ยนะครับโฟลเดอร์ลบตัว x สาม ตัวออกไปเลยครับ Ctrl V แบบนี้นะครับ จากนั้น Group ไอ ดี นะครับ Group ไอ ดี ก็นะครับเคยสอนไปแล้วนะครับว่าวิธีการหา Group ไอ ดี ทำอย่างไรเนาะนะครับ เราก็จะต้องไปที่ webhook site เนี่ย webhook site แบบนี้กด enter เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับในในคลิปสอนนะครับได้สอนวิธีการเอา Group ไอ ดี มาให้แล้วเนาะนะครับ เราก็แค่นะครับไปเอา Group ไอ ดี มานะครับ ง่ายๆก็คือเอาตัวลิงก์ webhook site นี่แหละนะครับไปกรอกเป็น webhook ใน line แล้วก็เราจะได้ตัวนี้มาแค่นั้นเองนะครับ ไปดูคลิปนะครับ ใครทำตรงนี้ไม่เป็นนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาในการอธิบายคลิปนี้เนาะนะครับ จากนั้นมาบรรทัดที่สองนะครับ ท่านก็เอาตัว x สาม ตัวออก Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยครับ แค่นี้นะครับ ท่านแก้แค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อท่านใส่ครบ สาม ค่าแล้วท่านมาที่ตรงนี้นะครับ การทำให้ใช้งานได้ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่คลิกตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตั้งค่าไว้ให้แล้วท่านทำตรงนี้ การทำให้ใช้งานได้คลิกตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขอตรวจสอบสิทธิ์เรานะครับ เราก็แค่ให้สิทธิ์เข้าถึงตรงนี้คลิกหนึ่งครั้งครับ เปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาก็คลิกไปที่อีเมลของเรานะครับ จากนั้นตรงนี้ให้คลิกไปที่ Advanced นะครับ ถ้าใครเป็นภาษาไทยมันก็จะขึ้นคำว่าขั้นสูง คลิกตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ go to หรือไปที่ระบบแจ้งเหตุนะครับ ในวงเล็บ unsafe ตรงนี้ให้คลิกลิงก์นี้หนึ่งครั้งครับ มันจะมาที่ขออนุญาตนะทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ คลิกไปที่ปุ่มอนุญาตหรือ allow ตรงนี้หนึ่งครั้งครับ แล้วรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ เราก็จะได้ลิงก์นะครับ webhook นะครับ หรือว่า ยู อาร์ แอล ของเว็บแอปนะครับ ตรงนี้เรากดคัดลอกไว้เลยครับ นี่กดคัดลอก กดเสร็จสิ้นนะครับ พอกดเสร็จสิ้นเสร็จนะครับ เราก็กลับไปที่ line โอ เอ ของเราหรือว่า Line Messaging เอ พี ไอ ของเรานะครับ นี่กลับมาที่หน้านี้นะครับ และมาตรงเมนูตรงนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Webhook Setting นี่นะครับ จากนั้นให้ทำการกด Edit นะครับ แล้วกรณีที่เรามี Webhook เก่าอยู่แล้วหรือไม่มีนะครับ ก็ใส่แบบนี้เลยนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นลิงก์เว็บแอปหรือว่า Webhook นะครับ ที่เราทำโค้ดเมื่อสักครู่นี้ก๊อปมาและมาวางตรงนี้ จากนั้นนะครับกดกดปุ่มอัปเดตนะครับ แล้วก็อย่าลืม use webhook ตัวนี้ต้องเปิดแบบนี้นะครับ แล้วลอง verify ดูก่อนนะครับ ขึ้น success ไหมนะครับ error time out โอเค น่าจะน่าจะลองอีกสักรอบดูซิทำไมนะครับ นี่โอเคนะครับ กดโอเคแบบนี้แปลว่า success เรียบร้อยนะครับ แปลว่าเชื่อมต่อกับระบบเราเรียบร้อยนะครับ เมื่อเชื่อมต่อระบบเราเรียบร้อย เราก็ทดสอบได้เลยนะครับอ่าเราก็จะมาทดสอบว่าตรงนี้ทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมก็อาจจะทดสอบแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือทดสอบลิงก์จริงเลยก็ได้นะครับ ดูว่าถ้าเรามีการกรอกข้อมูลนะครับ มันจะส่งแจ้งเตือนไปที่กลุ่มหรือเปล่าเนาะนะครับ ซึ่งกลุ่มนั้นนะครับ ผมก็ได้สร้างกลุ่มรอไว้แล้วเนาะใน อี พี ก่อนนะครับนี่ อี พี ทดสอบแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ก็คือน้องกะทิเนาะเดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับ ทดสอบไปใช้งานนะครับ ผมกดลิงก์ทดสอบเลยนะครับ หน้าตาของเว็บแอปที่จะกรอกข้อมูลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ท่านค่อยไปปรับใช้งานเอาเนาะไปเปลี่ยนรูปเปลี่ยนข้อความหรือว่าเปลี่ยนว่าถ้าไม่ใช้แจ้งเตือนแบบนี้ท่านจะไปแจ้งเตือนเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งระบบแจ้งเตือนฟอร์มตัวนี้มันจะมีการอัปโหลดภาพได้ด้วยเนี่ยนะครับทำให้ทั้งสามภาพเลยนะครับ หรือจะไม่ไม่อัพก็ได้นะครับ ไม่อัพมันก็ไม่ส่งรูปไป ถ้ามีการส่งไฟล์รูปมันครับมันก็จะส่งรูปไปด้วยนั่นเองนะครับอ่ะผมก็จะมาทดสอบสถานที่เกิดเหตุนะครับอ่าสมมติว่าสถานที่เกิดเหตุก็คือนะครับอ่าคือซอย อ่า ซอยแคงดูอ่ะ นะครับ ก็ใส่รายละเอียดลงไปเนาะสถานที่เกิดเหตุอยู่ที่ไหนอำเภอตำบลอะไรว่าไปเนาะ เลือกประเภทเหตุการณ์นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเหตุการณ์ขึ้นมาว่ามีมีไฟไหม้มีท่อประปาแตกนะครับหม้อแปลงไฟระเบิดหรือถนนชำรุดอะไรเงี้ยนะครับอ่ะโซผมแจ้งเป็นถนนชำรุดก็แล้วกันนะครับ ผู้แจ้งเหตุนะครับนะคืออภิวัฒน์หรือชื่ออะไรก็ใส่เข้าไปนะครับอ่ะแคงดู <laughs> นะครับเบอร์โทรศัพท์อะไรอ่ะใส่เบอร์โทรศัพท์จริงเข้าไปเนาะนะครับเพื่อเขาจะได้ติดต่อเราได้นะครับวันเดือนปีที่แจ้งอ่ะผมแจ้งวันนี้นะนะครับหรือวันเดือนปีตัวนี้ไปปรับออกก็ได้เนาะวันเดือนปีที่ที่ที่พบครับอ่าที่พบเพราะว่าบางที อ่าเหตุมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แต่มาแจ้งวันนี้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ไปปรับเอาเนาะนะครับทีนี้ผมจะลองแจ้งโดยไม่ต้องส่งไม่อัปโหลดไฟล์เลยนะครับผมจะลองกดบันทึกดูนะครับ กรณีที่หนึ่งคือ ไม่ต้องอัปโหลดรูปเนี่ยมันก็จะขึ้นบันทึกเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูซินี่นะครับ มันก็จะแจ้งนะเข้ามาในกลุ่มเรียบร้อยนะครับเนี่ยสถานที่เกิดเหตุซอยแคงดูประเภทเหตุการณ์ถนนชำรุดผู้แจ้งเหตุแคงดูเบอร์โทรศัพท์วันที่ดูภาพประกอบไม่มีไม่มีลิงก์ให้เข้าไปดูนะนะครับแต่ถ้ามีการนะครับอ่ารออีกรอบหนึ่งนะครับ มีการ แจ้ง อ่าสมมติตอนนี้เป็นรอบนี้ท่อประปาแตกก็แล้วกันนะครับ คนเดิมนะครับซอยนี้ทำไมมีปัญหาเยอะจัง <laughs> โอเคนะครับทีนี้จะมีการอัปโหลดไฟล์นะครับ ประกอบเหตุการณ์ด้วยนี่นะครับอัปโหลดไฟล์ไปประกอบเหตุการณ์ด้วยนะครับว่า มันมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้อ่ะนะครับอ่ะผมเอาภาพนี้ก็แล้วกันนี่นี่การ์ตูนนี่ <laughs> สว่านี่คือภาพประกอบเหตุการณ์ท่อชำรุดนะครับสามารถอัปโหลดได้ทั้งสามไฟล์นะครับหรือสองไฟล์หรือหนึ่งไฟล์แล้วแต่ได้เลยนะครับอันนี้ผมจะลองอัปโหลดแค่หนึ่งไฟล์ให้ดูนะครับกดบันทึกเลยนะครับ ดูซิว่านะครับ จะมีการแจ้งเหตุนี้นะครับเข้าไปในกลุ่มหรือเปล่านี่บันทึกเรียบร้อยนี่ก็มาดูครับ นี่นะครับสถานที่เกิดเหตุท่อประปาแตกนี่นะครับมีการแจ้งท่อประปาแตก ผู้แจ้งเบอร์โทรอะไรต่างๆเรียบร้อยดูภาพประกอบนี่ก็คลิกลิงก์เข้าไปดูภาพประกอบได้เลยแบบนี้เยี่ยมมากเห็นไหมครับ นี่คือนะครับไฟล์ที่ผมให้ทำสำเนาหรือว่าเอามาแจกเอามาแชร์นะครับใน อี พี ที่สี่นี้นะครับเพียงแค่ท่านนะครับช่วย ช่วยนะครับ กดติดตามนะครับให้ท่านกดติดตามช่องเสียงแห่งความสงบให้ผมแล้วก็ดูคลิปสักหนึ่งคลิปสามสิบวินาทีแค่นั้นนะครับสามสิบวินะขอให้ถึงนะเกินไม่เป็นไรนะครับสามสิบวินาทีแล้วท่านก็นะท่านไม่อยากมาดูอีกก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ท่านนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ พบแต่ความสำเร็จเนาะที่ท่านได้ช่วยกดติดตามแล้วก็ดูคลิปให้ผมเนาะ เพื่อแลกกับนะครับสิ่งดีๆที่ผมเอามาแชร์ให้ในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านเอาไว้เจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับ อี พี นี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ